ครับอานัทไตรที่พึ่งครับ ห้าสิบห้าเป็นด้านลบครับวันลบพุ่มประจงครับ สีนี่เป็นด้านเจ้าตูนครับผู้สาประตูประดับน้อยดีครับ แพทมาด้านสิบเอ็ดครับณัฐกร นะครับ เจ้าต้อมใหญ่ฮะเก้าสิบแปดธีรศักดิ์ อภัยพัฒน์ครับผู้เล่นสำรองมีทางด้านเจ้าบาสเจ้าแบงค์เจ้า บอยแล้วก็โค้กนะครับดูถึงต้นด้วยครับ คุณยากลับมาสู่คนเดิมฮะ อาจารย์ก๊อฟครับ
ครับ
ชี้ขาดในสนามคู่นี้เป็นทางด้านอาจารย์โสครับโสพลบุญจันทร์
พี่ใหญ่เก่งครับ
และผู้ที่เป็น
พี่ใหญ่เก่งไงไง เอาอ้วนอ่ะ
ผู้บรรยายประกอบก็เป็นทางด้านอาจารย์อันนรุณีนะฮะครับ
หัวหัวไพ่หัวไพ่อ่ะ
เดินมาตบหัวเลย
ครับพี่
อ้าวเชิญ ไปครับผู้นี้ครับทางด้าน
ขาวๆไอ้กองหน้า
ผู้ใหญ่เชงครับเอ็กซ์สองต่อดิฟครับ ลูกนี้หลอกหรือเปล่าล่ะครับ แต่จังหวะปล่อยบอลแล้วออกหลังแล้วครับไม่ต้องเก็บลูกอันนี้มาต่อ
ปล่อยพี่ปล่อยปล่อยพี่
มาให้ขยำต่อ วางขึ้นมาครับลูกนี้ ต้อมธีรศักดิ์วางไม่ดีแล้วครับ เก็บบอลได้แดนกลางมาลูกนี้
จ่ามั่งเติมเยอะจ่ามั่งเติมเยอะ
กระตาก ขยับไปด้านซ้ายแล้วครับ เปิดเข้ากลางมาครับแม่แล้วโดนตัดบอลได้ ต่อส้น ย้อนมาครับฉบับย้อนมาอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นเกมไม่ได้แล้วครับขยับย้อนมาครับพรุ่งนี้ เปิดตัดแล้วครับยังติดแล้วครับ ทุ่มย้อนมาครับ ย้ำมาทางเดิมแล้วครับลูกนี้โบสัมพันธ์ ขยับเข้ากลางมาลูกนี้ก็มาครับมีพื้นที่แล้วครับขยับออกซ้ายอะ เจอเพชรครับจังหวะนี้ เป็นนั่นจากแกบครับ
ข้างบนข้างบนข้างบนจ่าข้างบนต้องมา
สุพัฒน์นะครับ ตีพุ่งเข้ามากระตาก ต้องธีรศักดิ์ครับขยับซ้ายมา ผ่านเข้ากลางมาแล้วครับนี้ วันนี้ทางด้านแจ็คชัยวัฒน์ครับ โบสัมพันธ์ครับแจ็คโอ้โหแล้วลูกนี้สั้นไปอะ ครับจิรวงศ์เกียวครับแพทย์นันทกร ให้ตัดมาลูกนี้ เปิดติดนะครับฉบับย้อนมาลูกนี้ครับแม่ก็ยังเป็นทางด้าน ทีเอฟซีครับได้บอลในกลางครับกระตัก ฝากไปที่ทางด้านจากแกบสุภรัตน์
สวย
จากแกบสุพรรณรัตน์มาเอาเกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวอ่ะแพทนานกรข้างเท้าด้านนอกโอ้โหแล้วเจอดักไว้กันตรงนี้แล้วยิงลูกนี้ยังปัดทิ้งออกมา
ไปต้องไปต้องไปต้องไป แพ้สวยแพ้สวย
ไปกันต่อครับโย โบสัมพันธ์